น้องถอย
ซูมเข้าไปนะครับซูมเข้าไปนะครับ
ถอยเหมือนเดิมพี่
ซูมมาครับซูมมาได้ทุกคนครับ
ซูมมาครับพี่นักข่าวซูมมาครับ
ซูมได้พี่
ถ่ายรูป
ครับพี่9คนละ9ครับ
มาถ่ายให้ไหมมาถ่ายหน่อยนะ จับแผ่นรถอ่ะลงยืน
ลุงลงมาหนูนิดนึงตรงนี้เข็มกับตรงนี้ถอยนิดครับถอยนิดนึงถอยนิดนึง
เดี๋ยวมันตามมาเนี่ย
แล้วแกก็ลงไปเลยครับตอนนี้
โอเคไม่เป็นไร แล้วเราขับรถ ไปทางไหน อ่ะทำท่าขับรถ
กลับไปทางนี้
ทำท่าขี่รถ
แต่มันก็หามีดเสมือนเลย
เสียใจครับที่ทำเสียใจครับ
อยากขอโทษผู้ตายไหมคะ
อยากขอโทษ
เขาทำลงไปทำไมเขาทำไปเพราะอะไรคะ
เมาเหล้าเลยครับ
คำว่าเมาเหล้านี่คือฟังขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
จิตใจทำไมเหี้ยมโหดขนาดนี้
ครั้งแรกผมไม่กล้าจะไม่คิดจะแทงครับคิดจะเอา
ไม่คิดจะแทงไปแทงเขาตั้งหลายครั้ง
แต่ว่าย้ำหลายแผลมากเลยนะคะ
ฮะ
ผมยอมรับผิดแล้วครับ
จ้างลุงมาเท่าไหร่อะคะให้ลุงมาส่งนะตรงนี้
50 บาทครับ
50 บาท
บอกลุงว่ายังไงคะตอนที่จะมาที่เนี่ยค่ะ
บอกว่าจะไปบ้านเขาแก่
เราใจร้ายมากนะ เหี้ยมโหดเกินไปแล้ว
เราเข้าไปตีสนิทลุงเขายังไงคะ
ขอเบอร์ได้ไหมครับขอเบอร์ได้
โอเคนะครับขอบคุณฮะเดี๋ยวคนมันเข้ามาเยอะนะครับขอบคุณมากครับ
เขียนกี่ท้ายไม่มีนะพี่แยกไปนะ
ลูกพี่ขยับหน่อยนะครับ
อำเภอพนัสเราเป็นอำเภอที่มีน้ำใจมาก
ตำรวจกันครับไม่ให้ ชาวบ้านประชาทันครับ พี่น้องก็จ้องประชาทันอยู่ครับ รู้สึกว่า ไม่ภูมิใจเลยครับไม่ภูมิใจมันโหดร้าย มันโหดร้ายมากครับ มันทำได้กระทั่งคนแก่ครับ ขอให้ไปชดใช้เวรกรรมในคุกครับ ประหารอย่างเดียวครับ
เล็กๆน้อยๆแล้วมาเอาชีวิตคนเข้าไปแลกอะค่ะ
พฤติกรรมของเขาเป็นไงบ้างครับ
สมควรตายค่ะ เพื่ออยากจะมากระทืบเขาค่ะ แค้นค่ะเพราะเป็นเพื่อนกับลูกสาวเขาค่ะ
ช่องสามด้วย
ค่ะ
ตามที่ผมคุ้นเคยแกเป็นคนดีนะอัธยาศัยดี แก ผมเคยผ่านไปที่วินแกมีคนผู้โดยสารมาหลายๆคนแกก็เรียก ให้ไปช่วยส่งคนช่วยแก เคยไปส่งคนด้วยกันแต่ที่จริงแล้วผมอยู่คนละวินกัน ก็ถ้าเอาที่ใจผมคิดความคิดของผมอยากให้ประหารเลยครับ
มาแล้วผู้ต้องหามาแล้ว
ครับ
คนในวินเขา
หลบกันนะระวังหลังนะผู้ต้องหามาแล้วนะครับ
โกรธทุกคน โกรธแค้นทุกคน
หลังจากนี้ลุงจะต้องระวังตัวไหมครับเวลา
เดี๋ยวเตรียมดูให้ดีนะพวกนี้
ก็ต้องระวังขึ้นครับ ต้องระวังต้องบอกลูกวินให้ระวังก็ จะต้องดูว่าผู้โดยสารที่จะมาเรียกใช้บริการเราเนี่ย เป็นยังไง มาจากหน้าตาเป็นยังไง ก็ต้องระวังครับ
ผู้การแล้วก็ท่านผู้กำกับนะคะที่เดินเรื่องให้ทางเราก็ถือว่าทำงานเร็วอะค่ะ ก็ระดับหนึ่งอะค่ะก็ต้องดูการตัดสินว่าเขาจะได้รับผลยังไงอะค่ะ
เราก็ยืนยันไม่อโหสิให้ผู้ต้องหาแน่ไม่
ก็ไม่ต้องอโหสิอะค่ะทางแม่เขาไม่รับอะค่ะ
วันนี้เขา
คุยกันแล้วเขาไม่รับ
เขาจะพูดขอโทษเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
ก็ไม่แจ้งทางตำรวจแล้วว่าไม่อยากเจอหน้าไม่อยากพบอะ
เราแค้นมากใช่ไหมพี่เรื่องแบบนี้
ก็อโหสิกรรมให้อะค่ะก็ทีแรกก็แค้นเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องอโหสิกรรมไม่งั้นเราก็ทุกข์อะค่ะ